ขั้นตอนการสมัครสมาชิกภายใน สามสิบ วินาที โดยไม่ต้องส่งสลิป สมัครสมาชิกผ่าน ไลน์ แอด Jokerauto 88 คลิกที่สมัครสมาชิก จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัว ชื่อที่ใช้ลงทะเบียนต้องตรงกับบัญชีธนาคารเท่านั้น กดรับสิทธิ์โปรโมชั่น รับโบนัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อย บาท หรือโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สองร้อย บาท จากนั้นเลือกสมัครสมาชิก จากนั้นเลือกฝากถอน คัดลอกบัญชีธนาคาร ฝากเครดิต ทำการเปิด Username และ Password ขั้นต่ำ หนึ่ง บาท หลังจากโอนเงินแล้วจะได้รับ User และสามารถดูรหัสผ่านได้ที่เมนูข้อมูลส่วนตัว และเลือก Play เพื่อเข้าเล่นเกมได้ทันที ดับเบิลยู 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 ดอท JOKERAUTO88 ดอท คอม